ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
DiFi มาจริงๆ หรือว่าเป็นเหตุผลแค่ฟองสบู่ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนะครับว่าแนวโน้มของ DiFi ในโลกของอนาคตในปีนี้และปีหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้เราได้นำเสนอว่าเหตุผลของโลก DiFi ที่เติบโตตอนนี้เป็นเหตุผลเพียงชั่วคราว หรือจะเป็นเหตุผลที่เกิดฟองสบู่ในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ที่เราต้องไปติดตามด้วยกันนะครับว่าโลกของ DiFi วันนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้างที่จะเกิดฟองสบู่ และมีแนวโน้มอะไรบ้างที่เราควรจะลงทุนในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ในตัวข่าวนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ทางประเทศจีนเนี่ยได้ทำการแบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวบี้หรือที่ผมชอบเรียกว่าฮูโรบินะครับ แล้วก็ทาง Binace นะครับ ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน หัวบี้นะครับกับ Binace ก็มีการปรับยุทธวิธีนะครับในการให้บริการสำหรับ ภายในองค์กรด้วยกันนะครับ ฉะนั้นการให้บริการของเขานะครับ ก็จะเน้นอยู่ที่นอกประเทศจีนนะครับเป็นหลัก รวมถึงการบริการของเขานะครับ ในประเทศจีนต้องทำการปิดตัวลง และก็ต้องทางบอกทางนะครับ คนที่เป็น user หรือผู้ใช้เนี่ยว่าจะมีการ ปิดของเว็บเทรดเมื่อไหร่ โอเคครับ เรามารับชมข้อมูลข่าวที่สำคัญก็จะมีอยู่ สาม part หลักๆนะครับ part แรกคือการเมืองในประเทศจีนนะครับ เกิดอะไรขึ้น การแบนครั้งนี้ส่งผลอะไรนะครับ สอง คือโลกของ DiFi นะครับ มีการเติบโต มีแพลตฟอร์มอะไรเติบโตมากเป็นหลักๆ แล้วมีปัจจัยอะไรบ้าง และอันที่สามคือเรื่องของ แพลตฟอร์ม DiFi นะครับ ในโลกอนาคตมีความเสี่ยงอย่างไรบ้าง ฉะนั้นวันนี้เราต้องไปติดตามในตัวข่าวด้วยกันว่าแนวโน้มของโลก DiFi และมีการปรับพอร์ตการลงทุนของท่านเนี่ยที่จะทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านปลอดภัยและ clean ที่สุด ท่านต้องทำยังไงบ้าง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ใครจะทำไม่ทำก็แล้วแต่ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ลองฟังตามเหตุผลละกันนะครับ ว่ามันมีความเสี่ยงจริงไหมนะครับ แล้วเหตุผลเป็นอะไรบ้าง โอเค เรามาในหัวข้อแรกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับภาพรวมของประเทศจีนทั้งหมด จีนนะครับ มีการแบนบิตคอยน์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนมาถึงปีนี้นะครับ แล้วก็มีการทำซ้ำทำแบบนี้ขึ้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และในปีนี้นะครับ ในปีนี้ก็โดนแบนนะครับ ทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกัน คือเรื่องของการขุดบิตคอยน์และเรื่องของการ แบนการเทรดนะครับ และการโอน และทำในกระดาน Exchange ต่างๆ คือโดนแบนแบบปิดสนิทเลยนะครับ ทำให้ แพลตฟอร์มต่างๆอย่าง Huobi นะครับหรือ Huobi ที่ผมชอบเรียกเนี่ยนะครับรวมถึง Binace ต้องมีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์และยุทธวิธีในการให้บริการ Huobi นะครับ Binace ก็ต้องปรับยุทธวิธีคือมีการให้บริการนอก ประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ตอนนี้ Binance มีข่าวแล้วนะว่ามีปัญหาสิงคโปร์ไต้หวันสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรพวกนี้นะครับที่เขาจะพอทำได้นะครับในขณะนี้ดังนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเขามีการปรับอย่างนี้รวมถึงมีการบอกกับ คนในประเทศจีนด้วยว่า จะให้เวลาเมื่อไหร่นะครับ ในการกำหนดอย่าง Huobi นะครับมีการกำหนดว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็จะมีการถูกยกเลิกบัญชีนะครับทางนั้นทีนี้ คนจีนนะครับคนที่เป็นนักลงทุนในประเทศจีนก็จะเตรียมตัวในการ ปรับพอร์ตการลงทุนหรือมีการดึงเงินออกนะครับได้บางชั่วขณะตามเวลาที่ทางแพลตฟอร์มเขากำหนดนั้นปัญหาเนี่ยมากมายนะครับทำให้แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยต้องออกไปต่างประเทศนะครับและก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะครับและทำให้แพลตฟอร์มอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ แพลตฟอร์มแบบ Decentralized นะครับเป็นแพลตฟอร์มพวก DeFi ไอ้ที่เติบโตจริงๆนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสาม แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับหนึ่งคือ Uniswap นะครับแล้วก็ SushiSwap อีกหนึ่งแพลตฟอร์มคือ Dydx นะครับ Volume เนี่ยพุ่งประมาณ สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์แซงหน้า Coinbase ไปแล้วนะครับ Coinbase ว่าใหญ่นะครับแพลตฟอร์ม DeFi เนี่ยก็ใหญ่กว่านะครับณตอนนี้คือมีเงินจำนวนมากกว่าเพราะนักลงทุนไม่รู้จะไปลงทุนอะไรนะครับแล้วก็ไปลงทุนในพวก Ethereum Altcoin หรือในโลก DeFi แทนนะครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยมันก็ยากลำบากนะครับและการเทรดบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอ่า centralized เท่าไหร่นะครับเขาเลยอ่าชาวจีนก็เลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะปลีกตัวออกไปในโลก Decentralized นะครับเพื่อเอาเงินจำนวนมากเนี่ยไปในโลก DeFi เพื่อไปลงทุนตรงนั้นแทนนะครับเพราะอย่างหนึ่งคือ Evergrande นะครับ Group เนี่ยของ China Evergrande Group เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการพิมพ์เงินเพื่อเอาหนี้ไปปลดนะครับแต่นักลงทุนในประเทศจีนมีหลายคนก็ไม่ได้ให้ความมั่นใจนะครับในอสังหา Evergrande ที่จีนพยายามที่จะโชว์เหนือและโชว์เทพให้พวกเราเห็น กับคนทั้งโลกว่าเสี่ยมีตังจ่ายนะครับเสี่ยนี่ยิ่งใหญ่มากเป็นอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองของโลกไม่แพ้โลกตะวันตกไม่แพ้โลกอเมริกานะครับแต่หารู้ไหมว่าในโลกปัจจุบันนะครับไม่ได้แข่งแค่ ในเรื่องของการเป็น state เป็นรัฐเป็นประเทศอีกต่อไปแล้วแต่มันเป็นการแข่งในโลกของการที่ใครก็ได้นะครับที่จะขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามที่จะให้บริการนะครับแก่ชุมชน แก่การเงินของทุกคนนะครับ เพื่อจะทำให้การเงินของคนที่เข้าไปลงทุนนั้นนะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ฉะนั้นการลงทุนมีทางเลือกมากมายนะครับที่เข้ามาลงทุน ฉะนั้นทำให้ คนที่เป็นมหาเศรษฐีต่างๆ จึงตัดสินใจ ไปซิ่งในโลก DeFi แทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Uniswap นะครับ SushiSwap แล้วก็ Dydx ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ จนทำให้ราคานะครับของ Uniswap มีมีการพุ่งขึ้นในเมื่อวานเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ลองดูตามเวลาแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่าการเติบโตเนี่ยมันเติบโตมากๆเลย เนื่องจากว่านักลงทุนได้ย้ายเงินไปลงทุนนั่นเองข้อมูลตรงนี้สำคัญมากนะครับ เป็น One Alert นะครับของ Wu Blockchain นะครับ เราได้บันทึกตรงนี้ไว้นะครับ เขาบอกว่าอย่างเว็บเทรดอย่าง Huobi นะครับ ได้ทำการโอนบิตคอยน์จำนวน สองหมื่นสองพัน บิตคอยน์นะครับ คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ไปยังกระเป๋าที่ไม่รู้จัก ซึ่งนายโคลินวู นักข่าวของคริปโตชาวจีน ตั้งข้อสังเกตว่าการโอนเงินจากกระเป๋า Cold Wallet ไปยัง Hot Wallet เนี่ย เพื่อจะรับมือการถอนเงินออกจากเว็บเทรดของผู้ใช้ชาวจีนเนี่ยนะครับ ก็ไปดูได้ตามภาพเลย เราจะเห็นว่า ทางมหาเศรษฐีจีนไม่ได้โง่นะครับ และพยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ที่จะไม่ไปอยู่ในเกมความเสี่ยงอะไรบางอย่างที่เป็นของ รัฐบาลจีนในขณะนี้นะครับ งั้น การทำแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าในโลกเนี่ยมันมีทางเลือกมันมีช้อยอะไรมากมายนะครับ ที่เข้ามาในปัจจุบันนะครับ รวมถึงคำถามสุดท้ายนะครับว่า แล้วถ้าอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นการโอนไปในโลก DeFi เป็นจำนวนมากเนี่ย มันมีโอกาสไหมที่จะเกิดฟองสบู่ในโลกอนาคต และมีใครเคยกล่าวเอาไว้บ้างนะครับ ว่าความเสี่ยงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูตัวนั้นด้วยกัน ซึ่งในเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่สองหรือสามที่มานะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิด โลกของ DeFi หรือ Altcoin เนี่ยเกิดฟองสบู่นะครับหนึ่งคือ เจ พี Morgan นะครับ ได้พูดตั้งแต่ประมาณต้นเดือนกันยายนว่า Bitcoin นะครับ และ Ethereum และ Altcoin จะเกิดฟองสบู่ในโลกอนาคต ซึ่ง ใน Siamblockchain นะครับ ได้เน้นย้ำว่าเป็น Altcoin โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกของ เอ็น เอฟ ที นะครับ ที่นักธุรกิจเนี่ยเข้าไปเก็งกำไรเป็นจำนวนมากผ่านงานศิลปะนะครับ อันเนี้ยจะทำให้เกิดฟองสบู่ลูกใหญ่ นะครับ และก็อย่างที่สองคือในโลก DeFi นะครับ คือว่าคนเอาเงินเข้าไปในโลก DeFi เนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากๆนะครับ จนทำให้ แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ อาจจะ เกิดปัญหาขึ้น และสิ่งที่เกิดปัญหานะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียง แพลตฟอร์มหรือหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ เราจะเห็นว่าปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในโลก DeFi เนี่ยหรือในโลกบล็อกเชนเนี่ย ที่เด่นๆเลยที่ดังๆเลยอย่าง Solana นะครับ ซึ่ง Solana เนี่ยเห็นไหมครับ เดือนสิงหาเติบโตเท่าไหร่ครับ เป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เติบโตตลอดเดือนเลย พอมาเดือนกันยานะครับ และกลางเดือนกันยา พอถึงเวลานะครับที่ Bitcoin จะลงนะครับ Solana ไม่ยอมลงนะครับ เนื่องจากคนเนี่ยเอาเงินไปทุ่มกับ Solana นะครับ รวมถึงกองทุน เอ อี ดับเบิลยู นะครับ ก็มีการค้ำให้ Solana เนี่ยขึ้นนะครับ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนใน Solana ผลปรากฏว่าเมื่อลงทุนใน Solana ก็เกิดฟองสบู่ขึ้นนะครับ Solana เจอกับบั๊กชนิดที่เรียกว่าไม่สามารถแก้ไขได้ ต้องปิดหรือ shutdown ระบบ reset ระบบนะครับ อย่างน้อย สิบสี่ ชั่วโมงและ เจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว ตามเคสตามเวลาต่างๆ ซึ่งการเกิดเนี่ยมีทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะครับ เราก็จะเห็นว่า Solana นะครับ เป็นเหรียญที่คนเห็นโอ้โหแข็งแกร่งมาตลอดนะครับ จากราคาแค่ประมาณ สองพัน นะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะ ก็ขึ้นไปถึง แปดพัน เก้าพัน นะครับ ในช่วงที่พีคที่สุดนะครับ ใครรู้เรื่องเกี่ยวกับราคาของ Solana ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในนี้นะ ก็มีการ ฟองสบู่แตกขึ้น ไม่ใช่เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ผมก็หาอีกหนึ่งที่มาเหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้ราคาอะไรน่ากลัวมากๆนะครับ ในช่วงนี้นะ และในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ใน Matic Chain นะครับ เกิดการ ระบบล่มเกิดขึ้นนะครับ ทำให้ราคาของ Matic เนี่ยก็ลดลงต่ำนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนาเนื่องจากว่านะครับไอ แพลตฟอร์มนะครับมีปัญหาโดยที่ทางเจ้าตัวเนี่ยหรือทางองค์กรเนี่ยก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ไม่มีการ rug pull ไม่มีการแฮ็กอะไรแต่เกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดของอัลกอริทึมต่างๆ ฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าง Solana ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ และแพลตฟอร์มอื่นๆก็น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน ถ้ามีการลงทุนที่มากเกินไป และแพลตฟอร์มรับ เรื่องของสภาพนะครับ และจำนวนของ Memory หรือจำนวนของบล็อกนะครับ แต่ละบล็อกเนี่ยไม่ไหว ก็จะเกิดการ ล่มสลายนะครับของโปรแกรมเลยทีเดียว ฉะนั้นในโลกของ DeFi มันเติบโตจริงๆนะครับ และมันก็มีฟองสบู่จริงๆ ถ้า แพลตฟอร์มต่างๆไม่ได้เตรียมตัวที่จะรับฟองสบู่นี้ให้ดี ที่ผมประทับใจนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือชาลฮอกินสันนะครับ เขาบอกว่าในโลก DeFi เนี่ยมันจะเกิดฟองสบู่อย่างมากมายนะครับ อย่างแน่นอน และเขาบอกว่าฟองสบู่นี่คือโอกาสของเขานะครับ ที่จะทำให้ แพลตฟอร์มที่เกิดใหม่อย่าง Cardano นะครับ แล้วก็ อีกหน่อยคือ Ethereum สองจุดศูนย์ นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาและแพลตฟอร์มเล็กๆอื่นๆที่จะเติบโตมากขึ้น มีพื้นที่มากขึ้นนะครับ ดังนั้นฟองสบู่จะเกิดแน่นอน ในโลก DeFi ที่ เราได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการแค่เอาเงินนะครับ จาก ใน Cold Wallet นะครับ มาใช้ใน Hot Wallet นะครับ แล้วก็มาใช้ในโลก DeFi นะผมว่าเกมนี้เป็นการโอนนะครับ และเป็นการใช้ในโลก DeFi เอาเงินไปถมในโลก DeFi เป็นแต่เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นแผนระยะยาวเนี่ยเราต้องดูต่อไปนะครับว่าโลก DeFi อะไรที่มีการเติบโต ต่อไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเชียร์ Cardano นะครับ เนื่องจาก Cardano นะครับ ตอนนี้มีการจับมือกับทางจีน โดยเฉพาะองค์กร Emurgo นะครับ ก็มีการจับมือเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกเชนต่างๆนะครับ ดังนั้น Cardano น่าจะมีโอกาสตรงนี้ รวมถึงโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังเข้ามา และ Cardano นะครับ ตอนนี้ เป็นแพลตฟอร์มที่เกิดใหม่นะครับ และเป็นไปได้ว่า ต้องมีสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่เงินต่างๆเนี่ยจะเข้ามาในแพลตฟอร์ม Cardano และทำให้ราคาของ ADA พุ่งขึ้นนะครับ รวมถึง พวกเหรียญอื่นๆนะครับ ที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ อาจจะมียุทธวิธีหรือยุทธศาสตร์นะครับ ที่จะรองรับอ่ะ ไอ้โลก โลกของบล็อกเชนนะครับ ธุรกิจในโลก DeFi ได้มากขึ้น งั้นแพลตฟอร์มใหม่ๆก็จะตามมานะครับ และใครที่จะลงทุนในโลก DeFi ลงทุนในเหรียญที่มันราคาพุ่งและร้อนแรงตอนนี้ ผมแนะนำว่า ลองจัดความเสี่ยงเอาดูดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าโลกของ DeFi มีความเสี่ยงเสมอ โลกของธุรกิจมีความเสี่ยงเสมอ แต่คุณอยู่กับมันและรับมือกับมันเป็นหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็ต้องแบ่งเงินการลงทุนของคุณนะครับ ถ้าเป็นเม่าก็ต้องเข้าออกให้เร็วนะครับ เข้าออกให้เร็วไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ส่วนใครมีสายป่านดีๆ สายป่านยาวๆ ค่อยว่ากันนะครับ ค่อยจัดความเสี่ยงในการลงทุนด้วยกัน เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหน แพลตฟอร์มไหน หรือเครือข่ายไหน โดนหมดทั้งนั้นครับ ฉะนั้น บทความนี้ไม่ได้โจมตีเหรียญแต่เหรียญใด แต่ว่า เป็นเพียงนะครับ อยากที่จะให้ท่านเนี่ยปรับพอร์ตการลงทุนและเข้าใจโลกของการลงทุนมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นปลายปีนี้ผมว่าแพลตฟอร์ม DeFi มาแรงแน่นะครับ แต่ถ้าเกิดกับฟองสบู่แตกหรือว่ามันมีปัญหาในการโยกย้าย มันนี่นะครับจำนวนมหาศาลเนี่ยน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยก่อนคริสต์มาสนะครับที่จะมีการพัก การลงทุนนะครับในช่วงนั้นคริสต์มาสปีใหม่นะครับและหลังจากนั้นเดือนกุมภาพันธ์เราจะว่ากันอีกทีนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันจะเริ่มมีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนั้นวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะเตรียมการลงทุนของเรา ก่อนนะครับเพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถ รับมือกับสภาพปัญหา ในอนาคตได้และสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับจะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็ อาจจะให้ความคิดเห็นเพิ่มความรู้ก็ได้นะครับในสิ่งที่ผมไม่ได้อธิบายในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณท่านมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับทักเข้ามาได้เลยเพราะใน Line กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยนะครับท่านในการลงทุนลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆดูเผื่อได้ความรู้และมุมมองใหม่ๆในการลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพในการลงทุนของท่านและผมหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับจะทำให้การลงทุนนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นสิ่งที่สนุกสนานนะครับอย่าไปเครียดนะครับเอาเงินร้อนมาเอาเล่นแล้วติดดอยเครียดนะครับผมยังไม่เครียดเลยนะครับเพราะว่าเงินเย็นก็เยอะนะนะครับฉะนั้นใครมีเงินร้อนเนี่ยอย่างผมก็เคยมีเงินร้อนมาก่อนนะครับก็ต้องเข้าออกให้เร็วนะครับก็เอาน้อยๆนะครับแต่ว่าออกได้เร็วนะครับเข้าออกได้เร็วอย่าไปติดดอยอย่าไปติดกับนะครับกับการที่ ราคาเนี่ยมันปั่นขึ้นไปสูงลิ่วแล้วเราไปเก็บตอนบนดอยนะเราก็ไม่รู้นะว่าเราอยู่บนดอยหรือเปล่านะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับแต่ยิ่งหนาวทำให้เรารู้จักกับความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นฉะนั้นวันนี้นะครับสำหรับเรื่องของโลกของ DiFi นะครับไม่ว่าจะเป็น Uniswap SushiSwap นะครับต่างๆเนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี